กับสัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกมเป๊2019นะครับผมและอยู่กับทีมยูเวนตุแล่อาเซนอลนะครับผมก็เพิ่งฝึกใช้แป้นครั้งแรกครับแล้วก็มาดูฝีมือกันนะครับก็จะเป็นยังไงผมใช้ทีมยูเวนตุน,นะคร so, yeah. ับผม รู้เตะขึ้นเลยเหรอโอ้โหอดเกินโหจริงจริงนะครับน้องๆทุกคนเลยด้วยน้ำหน้าเซ็งเลยมาดูกันว่าวันนี้ กีโมจะมีคนยิงไหมหรือว่าทีมเขาจะเป็นคนยิงอ่ะโอ้ยังบอลอย่างง่ายเบรตอสกี้เอาไว้สิใครเบรตอสกี้รุ่งนี้ทุกคนเกือบแล้วเกือบแล้วโดดูรุ่นี้โดร่งเกือบเข้า ทาเลโนไ่ไม่ไม่บินปัดนะลูกนี้เข้าแน่นอนเปิดมุมไม่เคยจะเปิดเปิดมุมมั่วเปิดมุมมั่วเฮย้ย hit into the middle เอาเฮ้ยโรนัลโด,โดไม่เล่นบอลนิดเดียวทุกคนมีกิโลลโอนโดนเกือบได้เตะละ Colasso and it's Ozil. and There's a long ball, shade too heavy. People can pick that up. Cuadrado <laughs> tries to get it forward quickly. Oh, hey. <laughs> <think she's> <laughs>

เฮ้ยโหโรนัลโด์โรนัลโด์วันนี้โรนัลโด์ได้บอลคริสเตียโนโรดอฟิลเปปิโน่โอ้โหคนพีทคนลืมกดยิงเนี่ยโรนัลด์ใจเพื่อนมีโอกาสยิงได้ผมแต่ว่าฮิโกอินเลือกที่จะจ่ายคืนนะผมเลยเสียลูกนี้ไปเลยโดยไม่ได้ตั้งใจในลูกนี้ อ่าโลนี้เราวิ่งดูเฉยโอ s ่นชัดเจวาเขาไม่ต้องกา o จะดีากเข e ได้ดูแลฟิอา i นชมีพลังโอ้โหโลนี่ t ิอาเนชจริงเลยเขาซ้ายด้วยลูกนี้ a t s, ว, <S, <S, <S ว่าสว effort. สวยนะสวยนะเต็มมุมลูกนี้เต็มมุมเปิดไปแล้วเปิดไปแล้วโอ้โหเข้าไปแล้วทุกคนเบนันเดสเกยิงเข้าแล้วทุกคนโอ้โหสวยงามมากลูกนี้ Oh, What a cracking goal, but a cracking touch as well. That's what made it for me. That's brilliant play all around. โอ้โห oh, สวยมากสวยจริงๆทุกคนเซ oh. นอนโดนนำแล้วครับผมอ่าหมดเวลาครึ่งแรกพอดีคร <c oughs> ับผม But there has only been that one goal. It was very, very tight. <laughs> well they showed glimpses of some wonderful football to groom with the lead at half time, and that's definitely pleased the fans. I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second ah. half. Juventus <laughs> in the dressing Room in possession of a Lui, Louis, Louis, Louis. A solitary <laughs> goal. That <has> been the <laughs> crucial difference. Luis drives it forward. Chambers. Caballos is brushed off the ball there. And it's Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. And he's searching through. Chris shoots. โอ้โหมีชะงักตอนแรกว่าจะโยกออกขวาแต่ผมก็ผมคิดว่ามันไม่ทันเนี่ยในโดูรนี่ดูตรงนี้ผมคิดว่าผมจะโยกออกขวาตอนแรกแหละเนี่ยว่าจะแบบชะงักมาทางนู้นแต่ผมกดไม่ทันนะเรโนเครียดเลยทุกคนโอ้โหเตะมุมไปแล้ว Uh-huh. Oh, he's got the goal his mercy. A dreadful mess. All he'd be thinking is, please, swallow me up. chambers.

Played in by Mesut Ozil. Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter. Well, this isn't the time to talk about risks now, Jim, is it? They just have to hurl everything at it and hope for a break. Spot on, Peter. Ozil struggles to win it back. And then he's taken it. to the keeper and try something yeah. new that's the sort of defending that is going to upset the opposition it already has actually yeah and if he's allowed time on the ball it opens up a wealth hey, of oh, other oh. possibilities and that's been one straight back hit long and direct hey, man. <laughs> peter <laughs> they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver คนโดต้องลากไปเองแล้วลูกนี้คนโดเก็บจบไปครับผมมีโอกาสคนมีความเชื่อคนมีความหวังชนะครับผมโอ้โหชนะ1-0ก็ยังชนะนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงไรนี้นะครับถ้าอยากให้ผมทำทีมแะ้วเจอทีมแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ